สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับลุยกองข่าวนะคะ ลูกปัดจะพาไปดูเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พึ่งได้คุณผู้ชม
ก็คือส่วนมากที่บนได้ทำเลยก็คือ เค เอฟ ซี จะได้แน่นอนเลย
อ๋อ คุณผู้ชมค่ะวันนี้ปัดพามาไหว้องค์กุมารทองนะคะ
ให้เฉพาะคนที่อยู่ต่างถิ่นแล้วก็คือตั้งใจที่จะมาช่วยแม่จริงๆถึงจะให้ครับ
เห็นบอกที่นี่คือคนนับถือเจ้าพ่อกระทิงกันมาก
ก็ก็นับถือมากมามาบน
บนบานเรื่องอะไร
ก็ก็สารพัดอะ
ที่แรกที่จะพาไปพาไปที่วัดสามงามที่จังหวัดนครปฐมค่ะที่นั่นมีกุมารเจ้าสัวองค์ใหญ่ที่สุดในโลกไปดูกันว่าความศักดิ์สิทธิ์ของกุมารองค์นี้เป็นอย่างไรค่ะ
เดิมทีเนี่ยกุมารทองเนี่ยเป็นของหลวงพ่อเตคงทองก็คืออดีตเจ้าวาดวัดสามงามเกจิดังกุมารทองเนี่ยเกิดขึ้นมาได้เพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่หลวงพ่อเตเนี่ยท่านเอาธุดงค์ท่านนั่งสมาธิเนี่ยเกิดนิมิตขึ้นมาเป็นคล้ายๆคนนุ่งขาวห่มขาวท่านบอกว่าให้เข้าไปในโบสถ์แล้วท่านจะเจอของดีทีนี้หลวงพ่อเตท่านก็ออกจากนิมิตท่านก็เดินเข้าไปที่โบสถ์ท่านก็จะพบพบตำราเป็นตำราเขียนว่าตำธรรมกุมารทองหรือว่าตุ๊กตาทองจากนั้นหลวงพ่อท่านบอกว่าวิชานี้มันพระภิกษุสงฆ์เนี่ยทำไม่ได้ผิดวินัยท่านก็เอากลับมาจากนั้นหลวงพ่อเตก็ท่านก็เลยเริ่มสร้างกุมารทองขึ้นมาองค์นี้คือเป็นหลวงปู่เย้ม ไม่ใช่หลวงพ่อเตสร้างหลวงปู่เย้มสร้างเป็นผู้สร้างก็องค์ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้ใหญ่ที่สุดในโลกเลยใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
องค์ใหญ่นี้มีชื่อด้วยไหมเจ้าค่ะหลวงพี่
องค์ใหญ่นี้ชื่อเจ้าสัวทองทับโต
อ๋อเจ้าค่ะ ส่วนใหญ่คนที่มากราบไหว้ขอพรเจ้าสัวเจ้าค่ะหลวงพี่จะขอพรเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมเจ้าค่ะ
เกี่ยวกับค้าขายธุรกิจบางคนก็พาลูกมา
เจ้าค่ะ
สอบเข้ามหาลัย
เรื่องการเรียน
ได้หมดเลย
แล้วส่วนใหญ่พอสำเร็จทุกอย่างสมดังใจแล้วเนี่ยของที่จะมาให้เจ้าสัวเหมือนเป็นการตอบแทนอย่างเงี้ยเจ้าค่ะก็คือจะเป็นพวก
พวกของเล่น
ของเล่น
อ่าส่วนมากที่บนได้ทำเลยก็คือ เค เอฟ ซี จะได้แน่นอนเลย
อ๋อไก่ทอดส่วนใหญ่ก็คือจะได้เลยแล้วก็ต้องมาแก้บนอย่างเงี้ยใช่ไหมเจ้าค่ะหลวงพี่
ได้เลยฮะ ใช่
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ปัดพามาไหว้องค์กุมารทองนะคะมีชื่อเรียกสั้นๆว่าเจ้าสัวถือว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่วัดสามงามจังหวัดนครปฐมนะคะ จากจังหวัดนครปฐมนะคะเราจะพาไปดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์พึ่งได้ที่จังหวัดนนทบุรีพาไปที่วัดขวัญเมืองค่ะที่นั่นมีเจ้าแม่ตะเคียนทองให้โชคให้ลาภผู้คนมากมายเลยนะคะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
ที่ให้โชคให้ลาภส่วนใหญ่แล้วก็คือให้เป็นบางคนให้เฉพาะคนที่อยู่ต่างถิ่นแล้วก็คือตั้งใจที่จะมาร่วมพัฒนาวัดซะมากกว่าโยมตั้งจิตอธิษฐานมาว่าจะมาช่วยแม่จริงๆถึงจะให้ครับศาลาที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นจิตศรัทธาจากชาวบ้านต่างถิ่นครับที่ได้เห็นว่าอ่ะเจ้าแม่เนี่ยมาอยู่ตากแดดตากฝนแล้วก็เลยช่วยกัน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ได้เห็นเจ้าแม่มาเนี่ยก็คือตามความเชื่อของคนเราเห็นเป็นกิ่งตายพายก็เลยแบบอ่ะมาขูดหวยหาเลขกัน
เจ้าค่ะ
แล้วก็มีคนมาบอกแม่ว่าอยากจะสร้างศาลให้กับโยมเจ้าแม่
เจ้าค่ะ
ก็เลยสร้างศาลขึ้นมาให้อย่างตอนที่เห็นเป็นอาถรรพ์เลยก็คือหนึ่งเนี่ย
เจ้าค่ะ
ตอนกลางคืนมีรถมาจอดบริเวณนี้ก็เห็นว่าแม่เนี่ยนั่งอยู่บนกิ่ง
อืม
นั่งอยู่บนกิ่งได้เห็นเจ้าแม่เนี่ยห้อยลงมาแล้วชี้หน้าแบบด้วยความโกรธทางรายการก็เลยมีความกลัว
อืม เจ้าค่ะ
ก็เลยนึกว่าเจ้าแม่คงไม่ยินดีก็เลยขอกลับ
อ๋อ
ด้วยความกลัวครับ
เจ้าค่ะ
เราไม่ได้เน้นให้โยมเนี่ยจะต้องมาทำบุญด้วยเป็นเงินทองนะครับเราอยากจะให้โยมเนี่ยมาจับไม้กวาดกวาดวัดช่วยกันครับทำความสะอาดวัดนั่นเป็นบุญอย่างหนึ่งนะครับ
เจ้าค่ะ
อาตมามีเชื่อมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าเสียงของไม้กวาดดังถึงสวงสวรรค์
ยังไงมาถึงแล้วหนูขออนุญาตกราบนมัสการหลวงพี่เจ้าค่ะ ขอบพระคุณสำหรับความรู้ที่ได้รับในวันนี้ รวมถึงวันนี้จะมากราบไหว้แล้วก็ช่วยทำความสะอาดวัดด้วยเจ้าค่ะ
ครับสาธุเจริญพรโยม
ปิดท้ายพากันไปที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ที่อำเภอหนองยาปล่องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งที่ชาวบ้านเขาเคารพนับถือกันมาเนิ่นนานค่ะ นั่นก็คือศาลเจ้าพ่อกระทิง เรื่องราวความเป็นมาของศาลเจ้าพ่อกระทิงที่อยู่คู่กับประชาชนที่นั่นเป็นอย่างไร ลองไปติดตามกันเลยค่ะ ทำไมถึงเรียกว่าศาลเจ้าพ่อกระทิง
ลุงก็หานะก็ต้องไปหาข้อมูลจากกะเหรี่ยงเพราะชาวบ้านคนไทยจะไม่รู้เรื่องตรงนี้เลยเพราะพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของกะเหรี่ยง
ค่ะ อ๋อ เห็นบอกที่นี่คือคนนับถือเจ้าพ่อกระทิงกันมาก
ก็ก็นับถือมาก
แล้วคนส่วนใหญ่ชอบมา
มามาบน
บนบานเรื่องอะไร
ก็ก็สารพัดให้ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บอะไรสารพัดนะ
ค่ะ บนบานศาลกล่าวเจ้าพ่อกระทิงเขากระทิงบ่อยมาก
ที่แรกที่พี่เชื่อก็คือลูกของลูกชายป่วยบ่อยมากคือมีเงินมีทองก็รักษาทั่วหมดจุดธูปเก้าดอกบอกคุณพ่อเขากระทิงว่าให้ลูกชายเนี่ยหายจากโรคนี้แล้วก็แบบถ้าเกิดว่าบวชเณรได้ก็จะบวชให้คุณพ่อเขากระทิงอะไรเงี้ยตั้งแต่บวชเณรมาเขาก็เลยไม่ป่วยอีกเลย
ค่ะ อืม
ใครไปใครมาก็ต้องมากราบมาไหว้
หรอ แล้วอย่างคนในพื้นที่ล่ะคะพี่เขามาจะบนบานศาลกล่าวกันเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้าง
เมื่อล่าสุดเนี่ยเขาก็ขอให้ลูกชายได้นี่ได้ได้เป็นทหาร
เราได้ไหม
ได้ได้เป็นตำรวจก็ได้ แล้วเขาก็แก้
อ๋อเห็นเขาว่าเจ้าพ่อนี่ชอบให้คนเป็นรับราชการเป็นทหารตำรวจกันใช่ไหมคะ
เขา ใช่ ใช่ที่เนี่ยชอบ
เขาสำเร็จแล้วเขามาแก้บนยังไงคะ
ก็ ก็แล้วแต่จะบนจะบนอะไรจะบนละครจะบนหนังตะลุงจะแล้วแล้วแล้วแต่ใครจะบน
ฮะ ค่ะ ไปเดี๋ยวไปกราบไหว้กัน และการดูแลที่นี่อย่างอย่างเขาบอกว่าศาลที่เนี่ยเป็นศาลที่คนในชุมชนแถวๆนี้เคารพนับถือมาก
ใช่ครับตั้งแต่บรรพบุรุษมาเลยครับคือตั้งแต่ผมเด็กๆผมจำความได้ก็คือตรงนี้ตลอดเลย
ๆอ๋อ ส่วนตัวผู้ใหญ่เชื่อเกี่ยวกับศาลเจ้าพ่อกระทิงว่าไงคะ
ก็คือเขาเหมือนกับปกปักรักษาตลอดเลยครับ
อืม
คือไม่ให้ไม่ให้ชุมชนเดือดร้อนอะไรประมาณนี้ครับศาลตั้งอยู่ที่หมู่สี่หนองยาป้องเนี่ยครับอยู่อยู่ใจกลางของของหมู่บ้านเลยติดไปรษณีย์หนองยาป้องเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่นะคะ
ครับผมครับ
ชมลุยกองข่าวทาง True โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใคร เพราะเราลือทุกที่เลยจ้า